เดินมาปกคนตายให้สงสัย เดินมาบอกคนตายให้สงสัยตายอย่างไรใหญ่คนนี้ไม่มีแผล ฉันอยู่ว่าใจบัวประตูแกลูกไม่แหลล้านไม่เลี้ยวมาถึงไว้เดียวได้ เอาคุณยายยังไม่ตายเหรอครับ
ไม่รู้ยายไม่ตายที
แล้วทำไมยายมานอนฝางทางผมอยู่ครับ
ยายยกขึ้นไม่รอดนะลูก พอดีเนี่ยไม่ยกขึ้นซื้อ
มาตั้งกับปลาบงนี่ก็แก้แก้บุป่านี่นอนป้างตั้งอยู่มาหาวันกวนมาได้ดาวไหม กูก็เหมือนกันแล้วก็ปูหมดหยุดนั้น นี่ก็กูไม่ใจธรรมดานะปืนได้อยู่แก่มือไม่แก่ได้
แสดงพี่พี่นุชนี้ชอบทะเลาะคนและใจร้อน
ไม่นี่เราพี่น้องหมดหยุดและปืนได้อยู่แก่มือไม่ได้เราจำน้ำหมด
อะไรกัน
ไม่จำน้ำนี้ไม่ใจได้จำไรนี่
แล้วทำไมคุณยายมานอนที่นี่
ลูกด้านมันเอามาตุ้มไปได้ลูก มันตื้อว่ายายแก่แล้วช่วยไรไม่ได้แล้วมันเอามาตุ้มไว้นี่ นี่ก้าวนี่เบิดเสียวันอะไรไม่ได้ตอกตึงตองตีตี แต่ตึงปั่นตื้อเจ้าเป็นใจนะลูก
ผมคือเจ้าชายเครือเพชรแอบเรากฤษดาครับ
อ๋อนี่เจ้าชายเครือเพชรไปไหนนะลูก
ผมมายาวิเศษรักษาแม่ครับ
อ๋อยาวิเศษรักษาแม่ อ๋อ
แล้วยาวิเศษรักษาแม่ในไรอะลูก เออบอกยายได้ไหมเพื่อยายได้แนะนำให้ ก็มีนะครับว่านหนุมานนั่งแท่นว่านสังกณีตรีชวาและว่านฟ้าทลายครับ
อ๋อปันนั้นเลยลูก แล้วมีทรัพยังมีไรยายกินมั่งยายใจกินไรที่มาอ่านนี่ก็เบื่อได้กินได้หนังเกยที่สุด ตึงมีไรยายกินมั่ง
พี่นุชเรามีอะไรมั่ง
เฮ้หนูอยากจะให้เลยใจว่าใหญ่นี่บ่เลยเดินตั้งไปให้เอาที่จักรไม่รู้ได้จดเลยว่าใหญ่นี่เราไม่อดใจ
ไม่ให้หรอกพี่นุชไม่ต้องให้ ไม่มีครับคุณยาย
โอ้มาไม่ แล้วป้ายายไปกันตะโรกปั้นปื้อปื้อถือว่าช่วยคนแก่เอาบุญ
ไม่ได้หรอกครับผมการเดินทางผมขัดสนแน่แต่ผมพายายไปไม่ไม่เรียบร้อย
แล้วป้ายายไปไม่ได้
ครับผม
ถ้าก็แม่ยายกิน
ครับผมผมไม่มีจริงครับ
นักศาสนาอะไรล่ะลูก ศาสนาพุทธครับ เออไม่ต้องตั้งแต่วันไหนพุทธเพ่พุทธเพ่นี้ ถ้าแดงว่าสู้พุทธแต่เพื่อ นี่จะปบคนอิสลาม